โอเคครับผมสวัสดีครับพบกับผม MaMaMoJi กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เนี่ยก็อยู่กับเซิร์ฟโดนัทเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าเนี่ยผมมาเจอไงเฮ้ย มีคนด้วยใช่ปะน่ะ ใช่ปะ คนปะ อุ้ยไม่ปลอดภัยละ เราดูครับว่าเขาจะมาหาเราไหม <laughs> โอ้ผจญภัยเหลือเกินนะแต่เหมือนน่าจะเรือไหม โอ้มันเห็นชื่อไกลขนาดนั้นเลยเหรอ อ๋อไม่ใช่ อ๋อมันใส่ชื่อปลาหมึกโอ้โห ผมก็ตกใจหมด ผมก็นึกว่าผมโดนอะไรแล้ว <laughs> โอเคอ่ะไหนๆก็สบายใจแล้ว <laughs> อันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำครับว่าเฮ้ยวิธีการหาเงินเซิร์ฟนั้นเอาจริงนะผมมองว่ามันหาแบบง่ายแบบง่ายมากๆนะครับผมอ่ะอย่างเช่นอันเนี้ยผมมาดำนะก็คือบ้านผมแตกแล้วนะตามเคย <laughs> ใครดูไลฟ์ก็น่าจะเห็นอยู่ว่าผมกำลังเพิ่งสร้างบ้านนะนี่ก็แตกเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่านี้ก็กำลังหาที่สร้างใหม่อยู่นะครับผมก็เลยอ่ะเจอตรงนี้ AMETHYST นะก็สงสัยว่าเฮ้ยมันเอาไปทำอะไรได้บ้างอะไรยังไงนะและนี่ฮะผมมาลอง search ดูนะว่าทำไมผมถึงต้องขุดและทำคลิปนะอย่ามาดูกันนี่เลยครับ AMETHYST นะเพื่อนๆดูเห็นปะ มันมีคนรับนะเว้ยนี่รับ151นะเนี่ยผมใส่ไว้หมดเดี๋ยวลองดูครับว่าผมได้เท่าไหร่นี่ คืนนี้ก็เงินฟรีๆอ่ะดูนะ เห็นปะ 45,000 นะครับ อันเนี้ยสิ่งที่ผมจะมาสื่อก็คือว่าเซิร์ฟโดนัทอะเอาจริงอะมันรับออเดอร์กันแทบจะทุกอย่างเลยครับเนี่ยอย่างไอหินขาวๆเนี่ยมันก็รับนะ ผมเลยแบบจะมาสอน trick ว่าเอ้ยวิธีการดูว่าเอ้ยอันไหนมันขายได้ไม่ได้นะมันดูยังไงนะผมก็ง่ายๆครับเราดูอย่างเช่นเนี่ยผมมีหินขาวๆใช่ไหมมันอ่านว่า คอเซตใช่ไหมอ่ะผิดขออภัยนะผมก็ไม่แม่นเหมือนกันนี่เห็นปะมันรับหมดเลยเห็นปะเนี่ยอันละ15 บาทอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยบางทีเนี่ยเราไม่ต้องไปโยนทิ้งก็ได้นะถ้าแบบว่าใครแบบ เนียบๆหน่อยนะแบบงกๆหน่อยนะ <laughs> เหมือนผม เนี่ย เห็นปะมันเป็นเงินหมดเลยนะเนี่ยเงินหมดเลยแต่ว่าเนี่ยผมไม่เอาหรอกนี่ที่ผมมาขุดคือผมจะมาเอา AMETHYST เฉยๆนะผมอ่ะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะอย่าดูครับอีกรอบนึงแล้วกัน นี่ฮะลองถ่ายตรงนี้ดูแล้วก็ไอ้แร่เนี่ยผมรู้สึกว่าเหมือนจะแพงนะไอ้แร่เนี่ย ถ้าอุดนะผมก็เอานี่ครับอุดเอาก็ได้นี่ อุดไปนะครับผม ผมก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นม่านน้ำสวยมากอะตรงนี้แต่ว่ามันไม่ปลอดภัยหรอกครับนี่ผมต้องหาพื้นที่ทำบ้านใหม่ แต่ว่ามันสวยมากเลยนะ มันเข้ามาแบบโอ้โหเป็นม่านน้ำเลยนะม่านน้ำตกเลยอะ สวยมาก อ่ะโอเคเดี๋ยวผมลองดูครับชุดนี้ประมาณนี้แล้วกันครับคลิปสั้นๆเนาะเดี๋ยวดูครับว่าจะขายได้เท่าไหร่นะเมื่อกี้ 40,000 อันนี้เดี๋ยวมาดูกันต่อครับ นี่อีก64ได้ไหม AMETHYST นะครับอ่ะไปดูก่อนนี้นะ150มีคนรับอยู่ราคาแพงเลย อ่ะแล้วก็ออเดอร์ไปครับแล้วเราก็กลับมาดูเรามีอะไรอีก อันนี้ shard ใช่ไหม shard อันนี้290 วิธีการเลือกนะผมก็จะเลือกมานะผมนี่เลยเนาะอันที่2หรือไม่กันที่4อ่ะที่ผมจะชอบเลือกนะโอ้นี่300นะเห็นปะ อุ้ย306โอเคโอ้อันที่4มันน่าจะเลือกแบบราคาแพงสุดปะ อ่ะ306ครับนี่ขายไปครับเงินหมดเลยฮะ คือเป้าหมายเรามาเล่นเพื่อหาเงินอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยทุกบาททุกตังค์คือเงินนะ ไปขุดต่อครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์นะไปก่อนครับสวัสดีจ้ะ